สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายการนายกพบประชาชนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเบียร์พาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับท่านนายกเทศมนตรีนครระยองท่านวรวิทย์สุภโชคชัยนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยเบียร์ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านนายกนะคะแล้วก็ทีมลูกระยองทุกท่านเลยที่ได้กลับมารับตำแหน่ง ผู้แทนของพี่น้องชาวนครระยองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม
ค่ะสำหรับนโยบายที่ท่านนายกเนี่ยได้ หาเสียงไว้สำหรับการเลือกตั้งเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ครับคือนโยบายจริงๆมันก็เป็นนโยบายที่ เดิมที่เราวางไว้เมื่อ8ปีที่แล้ว
ค่ะ
4ปีที่แล้วที่ผ่านมาแล้วก็ได้วางไว้
ค่ะ
คือนโยบายหลักเดิมก็ยังยึดเรื่องการศึกษาเป็นหลักอยู่นะครับก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องชาวเทศบาลนครระยองนะครับว่า
ค่ะ
นโยบายสำคัญคือมันหยุดไม่ได้นะเรื่องการศึกษา
ค่ะ
เห็นไหมเพราะเด็กมันก็มีมาทุกวันอ่ะเด็กมันก็โตขึ้นไล่มาเป็นลำดับชั้นทุกวัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราต้องส่งเสริมให้เด็กเนี่ยมีการศึกษาที่ดี นะครับมีคุณธรรมคู่ความรู้
ค่ะ
แล้วก็มีจิตสำนึกที่ดี
ค่ะ
รับผิดชอบต่อสังคมแค่นี้เนี่ยต้องแล้วตอนนี้นโยบายการศึกษาเราก็
อืม
ตอนนี้เราเปิดม.4 ม.5 ม.6 แล้ว
ค่ะ
นะครับตอนนี้เราก็ต้อง แล้วปี58เนี่ย มันจะเป็นการค้าเสรีกลุ่มอาเซียนเนี่ยตอนนี้เราก็ต้องเน้นเด็กเราเนี่ยให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยต้องส่งเสริมเรื่องการศึกษาเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ อืม
และเรื่องที่สองก็คือก็เรียกเรื่องสิ่งแวดล้อม
อ
สิ่งแวดล้อมนี่มันืทิ้งกันไม่ได้ถ้าเกิดทิ้งปั๊บสิ่งแวดล้อมเสียนี่มนุษย์ก็อยู่คู่กับสิ่งแวดล้อมที่เน่าเสียอยู่ไม่ได้ก็ต้องปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาขยะ
ม ค่ะ ใช่ค่ะ
ปัญหาเรื่องแม่น้ำระยอง
อืม
เนี่ยตรงนี้สำคัญ
ค่ะ
เรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินี่ก็ต้องคงไว้อันนี้สองหลักใหญ่ๆเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาเกี่ยวเรื่อง นโยบายที่3ก็เกี่ยวเรื่องอะไรคุณภาพชีวิตของคน
ค่ะ
ก็ยังส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยออกกำลังกายแล้วก็ ถ้าเกิดไม่สบายแล้วก็สามารถเข้าได้ถึงแพทย์ที่มีคุณภาพ
อืม
เนี่ยคือคลินิกชุมชนอบอุ่น
ค่ะ
เราก็ต้องปรับปรุงให้มันได้มาตรฐานยิ่งยิ่งขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มาเกี่ยวเรื่อง โครงสร้างพื้นฐาน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นถนนไฟฟ้าอะไรพวกนี้เราก็ต้องปรับปรุงให้มันดีให้มีความปลอดภัย
ค่ะ
อันสุดท้ายคือก็เรียกเรามาปรับปรุงภายในเทศบาลเราคือมีการบริหารจัดการที่แบบธรรมาภิบาลที่ดี
ค่ะ
ก็เรียกมีพี่น้องประชาชนมารับบริการเราบริการที่ดีแล้วต้องโปร่งใสและเป็นธรรม
อืมค่ะ
อันนี้คือหลักใหญ่ๆ
ค่ะค่ะแล้วสำหรับปัญหาเร่งด่วนที่ทางท่านนายกแล้วก็ทีมลูกระยองทุกท่านเนี่ย คาดว่าจะต้องดำเนินการแก้ไขต่อไปเนี่ยค่ะ
ปัญหาเร่งด่วนจริงๆเนี่ยเป็นปัญหาที่ว่า ค้างคามาตั้งแต่สมัยที่แล้ว
ค่ะ
คือปัญหาเรื่องตลาดแม่แดง
อืม
สุดท้ายแล้วมันก็มีคดีขึ้นสู่ศาลปกครอง
ค่ะ
ศาลปกครองก็มีคำสั่งมาเนี่ยให้เทศบาลเนี่ย ต้องเร่งดำเนินการ รื้อหลังคากับแผงอะไรต่างๆเนี่ยภายใน120วันแต่ผมก็อยากจะกราบเรียน แม่ค้าพ่อค้าที่อยู่ในตลาดแม่แดงไม่ต้องอย่ากังวลใจมากนะครับว่า120วันแล้วต้องเอาออกไปทันทีเลยต้องรีบไปทันทีเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเทศบาลได้เริ่มดำเนินการจะมีการ
ค่ะ
ปรับปรุงหรือจะอะไรเนี่ย ศาลท่านก็มีเมตตาก็เรียกมีความเมตตาอยู่แล้วแหละว่าถ้าเกิดเทศบาลเริ่มดำเนินการภายใน120วันเนี่ยเริ่ม1 2 3เนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนไปเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้ศาลท่านไม่ได้บังคับว่า120วันต้องหมดนะเพียงแต่ว่า120วันถ้าเกิดเทศบาลไม่ทำอะไรเลยนี่ดิ
ใช่ค่ะ
คนที่เขาไปฟ้องศาลปกครองไว้เนี่ยเขาไปร้องศาลอีกครั้งหนึ่งว่าเนี่ยเทศบาลไม่ทำเลย120วันเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องยุ่งแล้ว
อืม ค่ะ อืม
แสดงว่าเทศบาลปล่อยปละละเลยไม่เชื่อฟังคำสั่งศาล
ค่ะ
เพราะถือว่าคำสั่งศาลต้องถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นคำพิพากษาที่ว่าทุกคนต้องให้ความเคารพ
ค่ะ
ไม่งั้นบ้านเมืองอยู่ไม่ได้
ใช่ค่ะ
นะอันนี้แต่ได้หลังจากศาลมีคำพิพากษามาแล้วก็ได้มีการหารือกับแม่ค้าแม่ค้าก็ได้เคยมาหารือที่เทศบาลได้ไปพบกับสสสาธิต
ค่ะ
สสสาธิตก็เป็นตัวแทนมาคุย
อืม
มีท่านนายอำเภอมีท่าน ทางฝ่ายตำรวจมาเกี่ยวเรื่องอะไรทั้งหมดมาคุยกัน
ค่ะ
ทุกคนก็ มีเป้าหมายที่ตรงกัน
ค่ะ
ยินดีให้ปรับปรุงแต่ที่เราก็มาวางแผนว่าการปรับปรุงเนี่ยจะปรับปรุงแบบไหนดีระหืว่างการปรับปรุงเนี่ยแม่ค้าที่ค้าอยู่เนี่ยจะไปค้าขายที่ไหนชั่วคราวอันนี้คือความสำคัญเราก็เป็นห่วงแม่ค้าว่า
อ ม ค่ะ
ถ้าเกิดจะปิดปรับปรุงไล่แม่ค้าออกไปเลยเนี่ยแม่ค้าก็เดือดร้อนหมด
ค่ะ
ทุกอย่างก็ต้องมาคุยกันเอานะไปอยู่ตรงนี้ชั่วคราวนะเดี๋ยวจะจัดให้แล้วก็ไม่ไกลืมากแล้วก็
อ ม
แต่ว่าจะสะดวกสบายเหมือนปกติมันก็ไม่ใช่ครับก็มีทุกคนต้องอดทนเทศบาลก็จะเร่งให้ดูแผนว่าจะทำยังไงดีให้แม่ค้าได้ดูภาพออกมาก่อนว่าทำอย่างนี้ดีไหมแต่ทั้งหมดต่อไปทั้งหมดจะมาอยู่ในตลาดหมดเลยเนี่ยมีความสุขดีไหมถ้าทุกอย่างลงตัวครับเทศบาลก็จะตั้งงบประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ทำพอเสร็จเรียบร้อยก็กลับมาอยู่ในตลาดแม่แดงที่มีความทันสมัยและก็มีความ สะอาดถูกสุขลักษณะ
ค่ะ
รับรองได้ครับ คนจะมาตลาดแม่แดงนี่ทุกคนนี่มีรายก็เรียกค้าขายจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าหลายเท่าตัวและจะเป็นการค้าที่ดีมาก
อืม
แต่เราก็เป็นห่วงว่าอย่างหนึ่งคือว่า กลัวคนที่ไม่ได้ค้าขายเนี่ยจะเข้ามาสวมสิทธิ์
อืมค่ะ
ก็ต้องให้แม่ค้าที่เคยค้าขายอยู่ด้วยกันคอยดูด้วยว่าคนเนี้ยค้าขายจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมาแย่งสิทธิ์ผู้ที่ค้าจริงไปแล้วเข้ามาขอยื่นรายชื่อยายว่าอยากจะได้ล็อกด้วยอยากจะได้แผงด้วยไม่ได้
ค่ะ อื ม ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องช่วยกันควบคุมนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ต้องขอร้องคนที่ไม่ได้ขายจริงๆอย่าเอาล็อกไปเลยเอาล็อกไปเพื่อไปให้เขาเช่าต่อเนี่ย
อืม
เราได้แค่ค่าเช่าเทศบาลนี่ไม่ได้เก็บแป๊ะเจี๊ยอะไรเลยนะทำให้ฟรีนะครับไม่มีก็ว่าบางคนก็กังวลว่าเทศบาลสร้างให้แล้วพอเข้าไปอยู่เนี่ยต้องเสียค่าแป๊ะเจี๊ยรายละเท่านั้นเท่านี้ไม่มีครับ
ค่ะ ค่ะ
เทศบาลต้องการสร้างให้ตลาดที่สะอาดถูกสุขลักษณะ แล้วก็ให้ผู้ค้าเนี่ยค้าขายได้อย่างมีความสุข
ค่ะ
คือนโยบายของนายกต้องการทุกคนมีงานทำ
ค่ะ
ค้าขายที่ดีมีรายได้ที่ดีถ้าเกิดทุกคนในเขตเทศบาลมีรายได้ที่ดีแล้วเนาะผมเป็นนายกนะบริหารงานนะมันสบายหมดอ่ะ
ค่ะ
มันก็ง่ายทุกอย่างมันก็ง่ายใช่ไหมฮะนี่คือปัญหาอันดับเร่งด่วนอันดับแรก
ใช่ ค่ะ อืมค่ะนี่ก็คือปัญหาเร่งด่วนอันดับแรกเลยนะคะที่ทางทีมลูกระยองเนี่ยจะต้องทำการแก้ไข
ใช่ใช่ฮะ ใช่ฮะใช่
นะคะพ่อค้าแม่ค้าที่ดำเนิน กิจการค้าขายอยู่ในตลาดแม่แดงเนี่ยก็อุ่นใจฟังท่านนายกพูดอย่างนี้แล้วก็อุ่นใจ
ใช่ฮะ ไม่ต้องกังวลใจฮะไม่ต้องกังวลใจเลยเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลใจ
นะคะ ค่ะ แล้วสำหรับทิศทางการทำงานต่อไปของท่านนายกเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ทิศทางการทำงานก็ตอนนี้ปัญหาที่บ่อขยะ
ค่ะ
ต้องเร่งแก้ไขนะครับต้องเร่งแก้ไขนะครับว่าจะบริหารจัดการกันยังไงต้องมาประชุมกันต้องแก้ไขให้มันเป็นรูปธรรมจริงๆมันจะได้จบเด็กรุ่นหลังก็มาบริหารต่อมันจะได้เดินไปในทางเดียวกันได้
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ปัญหาเรื่องน้ำท่วม นะน้ำท่วมเนี่ย เป็นปัญหาที่เรากังวลใจมากว่าเพราะเราเมืองเราเนี่ยเป็นเมืองที่ ไม่มีผังเมืองมาก่อน
ค่ะ
ทุกคน สร้างบ้านอยู่อาศัยมันก็เหมือนไม่ได้เว้นอะไรแนวอะไรให้เป็นเพื่อผังเมืองเพื่อทำระบบระบายน้ำตัวนี้ต้องมาแก้กัน
อืม ค่ะ อืม
เพราะเราผมก็ไม่อยากให้น้ำเนี่ยเวลาฝนตกมาประมาณสัก3 ชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
น้ำไหลเข้าบ้านทุกบ้านเลย
อ๋อค่ะ
คือไม่ได้น้ำท่วมอ่ะเป็นน้ำที่ไหลไม่ทันและล้นบนถนนผิวจราจรล้นเข้าบ้านแค่ล้นเข้าบ้านสักครึ่งชั่วโมง
อืม
ทรัพย์สินข้าวของสินค้าเสียหายหมดมันก็กระเทือนทางด้านเศรษฐกิจอันนี้สำคัญก็ต้องไปสำรวจกันว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
จุดไหนที่มันเป็นระบบระบายที่ต่ำที่สุดเนี่ยจะเอาน้ำไปอยู่ยังไงก็ต้องมาศึกษากัน แล้วเพื่อหาเงินมา
ค่ะ
ปรับปรุงเรื่องระบบระบายน้ำ
ค่ะ ตรงนี้ก็ถือเป็นแนวทางต่อไปสำหรับการพัฒนาเมืองระยองนะคะสุดท้ายค่ะให้ท่านนายกฝากถึงผู้ชมทางบ้านนะคะ
นี่ ใช่ใช่ ก็จริงๆแล้วก็ต้อง กราบขอบพระคุณพี่น้องชาวเทศบาลนครระยองอีกครั้งหนึ่งที่ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งกันและก็ให้ความไว้วางใจทีมลูกระยองนะครับเลือก
ค่ะ
ทีมลูกระยองทั้ง4เขต ยกทีมทั้ง4เขตเลยเข้ามาบริหารเทศบาลนครระยองและผมยืนยันได้นะครับว่าการบริหารของเทศบาล นครระยองโดยทีมลูกระยองเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้ ทำเพื่อแบบเอื้อแบบพรรคพวกนะครับ ผมประชุมทุกครั้งเลยบอกสมาชิกทุกคนเลยว่า เรามาทำงานเนี่ยต้องเล็งบ้านเป้าหมายของบ้านเมืองเป็นหลัก
ค่ะ
ต้องให้ทุกคนในเขตเทศบาลเนี่ยอยู่กันอย่างมีความสุข
ค่ะ
อย่าไปเอื้อพวกพ้องกันเด็ดขาดเลยนะเพราะเราอาสาพี่น้องเข้ามาทำงานเพื่อบ้านเมือง ไม่ใช่อาสาเข้ามาทำงานเพื่อพวกพ้อง
ค่ะ
คุยกันไว้ตลอดเลยว่าทุกคนต้องทำอย่างนี้นะแล้วบ้านเมืองจะเดินไปได้อย่างมีความสุข
อืม
ถ้าเกิดไปทำเพื่อพวกพ้องเมื่อไหร่นะ สักระยะหนึ่งมันจะเกิดความล้มเหลว
ค่ะ
จะมีการโกงกันเห็นแก่พวกพ้องอันนี้ไม่ได้ต้องเห็นแก่บ้านเมืองเป็นหลักต้องมองเป้าหมายสุดยอดของบ้านเมืองที่เป็นหลักอันนี้ก็ฝากกราบเรียนพี่น้องประชาชนครับไว้วางใจเลยครับผมตั้งใจจะบริหารบ้านเมืองให้มีความสุขที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมก็ได้ทราบถึงนโยบายแล้วก็แนวทางแล้วก็ปัญหาเร่งด่วนนะคะที่ทางทีมลูกระยองเนี่ยจะทำการแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนชาวนครระยองได้อยู่กันอย่างมีความสุขนะคะเบียร์ก็เชื่อว่า เทศบาลนครระยองชุมชนในเขตเทศบาลนครระยองทุกชุมชนเนี่ยต่อไปก็จะมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะมีการพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเพราะว่าเรามีทีมผู้นำที่เสียสละแล้วก็พร้อมที่จะ อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องชาวนครระยองทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะเบียร์และท่านนายกขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ